สวัสดีเพื่อนๆนี่วันนี้ก็กำ ลบจากทวนก็ อันนี้แนะนำให้เพื่อนๆเลย กระตั้ง ตัวนี้มันมีน้ำป้องกันมดแมลงขึ้นน้ำลาย ก็เปิดมาใช้รถต้นปัก ก็นี่คือกระตั้งก็เปิดน้ำกระหลังรถต้นปักน้ำจะกลับไปเก็บที่เดิมได้ ซึ่งก็ตัวข้างนอกนี่ก็ ตัวนี้น้ำเปิดมาใช้ เปิดใจรถต้นพักแล้วก็น้ำมันจะเก็บที่เดิมซึ่งเราเปิดมารถต้นพักอีกที่ก็ น้ำมันจะเก็บที่เดิม นี่ก็ตั้งเก็บกักน้ำ30 ลิตรสำหรับเปิดไม้นะครับนะ ก็เปิดจะติดตามอยู่แล้วก็พอรู้รายละเอียดก็ว่างๆให้ไปมาเยี่ยมชมนะครับก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็วันนี้ก็ ให้แล่ กระตั้งใส่ลูกป้มเปียมปลูกปัก กระตั้งนู้นก็ปลูกดอกไม้ไว้แล้วก็เดี๋ยวไปเลยแก่ๆก็สำหรับเปิดไม้ก็กระตั้งนี้แยกชิ้นได้ มากว่า30 ชิ้น เก็บน้ำ30 ลิตรนะครับ ก็ ประมาณ5 วันไม่ต้องรดน้ำปลูกปักบุงปักกาดต้นโปรจำ ปักต้นร้อนแล้วก็ล็อกน้ำมาได้ก็คือ5 วันไม่ต้องรดน้ำประมาณนะครับ ก็นี่ก็รูปชม ให้เปื่อนๆก้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับ วิธีการใช้งาน ก็ นี่ก็ลูกตีหนึ่ง ยังไม่ได้โปรเปรียมอะไรว่า ก็นี่ปักบุงออกแล้วนะครับปลูกเป็นคุ้มละประมาณ8-9 ต้น10 ต้น6-7 ต้น ก็นี่ก็กำลังจะออกปลูกแล้วเสกระตั้งนะครับ กระตั้งแบบนี้ก็เรากิน กระตั้งในก่อนกับปลูกกระตั้งนั้นได้เลยนะครับ ก็จอรู12 รูที่32 12 รูนะครับเผื่อเวลาล็อกน้ำจะได้ซึมซับ ก็เดี๋ยวไปแล่ กระตั้งดอกไม้ ตัวนี้ก็กระตั้งต้นแบบ ก็ใช้งานมากว่า3 ปีแล้วนะครับ บางทีรูปชมก็ยังไม่ช่วยต่อเลยแต่ว่าก็คือ ไม่แตกไม่หักนะครับ ก็ถือว่าจับไม่หลุดไม่แตกไม่อัง ก็ใช้งานได้ดีก็อายุการใช้งานก็ผมกัดการว่าหลายปีนะครับเพราะว่า ในช่วงกระตั้งดำก็คือเรา ทำเป็นอะไรมาซ่อมถ้าว่าแตกไปสักลูกสองลูกก็คือเราทำไม่อยาก การเล่ดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้ในกระตั้ง ก็ในส่วน ตรงนี้ก็คือ ดอกไม้แต่อยู่นอกกระตั้งนะครับ ก็ผมปอจำในกระตั้งแล้วก็ เอามาลงไว้หน้าบ้าน ต่อไปก็ผมปลูกดอกดาวเรือง ต่อไปก็ก่อยปลูกดอกดาวเรืองไว้ให้มากกัน นี่กระตั้งที่3นี่ก็กระตั้งที่4กระตั้งนี้ก็ปลูกตัวแต่งกว่าได้นะครับเขาพอมีเสาอยู่เส้เสาแล้วใครเปิดอะไรเพิ่มเติม จองผมก็ ซ่อนการผลิตนะครับ จองผมก็ซ่อนการผลิต กระตั้งเก็บกักน้ำ30ลิตร100 บาทเรียนรู้ได้ให้เปิ่นก้าวมาแล่เพิ่มเติมมีวิดีโออยู่ในเพลย์ลิสต์ กาก้าวมาแล้วก็ไปติดเพลย์ลิสต์กันเลยได้เลยแต่ว่าวิดีโอไม่ต้องบุญแต่ใดแต่ตื้อว่า ไล่รู้เรื่องแล้วนะครับเปิดรวบรัดตัดตอนเอาได้แล้ว ก็ผมซ่อนแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ แต่ นับจากนี้ไปนะครับทางประเทศ คือเพื่อนว่างตนไหนก็มาเรียนได้เลยเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนได้นะครับก็ยังมีอ้อผลไม้ หมากว่า20ชนิดใจคนไก่เดียวนะครับก็ มีวิดีโอจำปาดะสาธิตการอ้อผลไม้ไปแล้วก็มาเลยได้ ก็อยู่ในหน้าของวิดีโอกับในเพลย์ลิสต์ก็มีนะครับให้คำอะไรเพิ่มเติมเรื่องอ้อผลไม้ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนได้นะครับ ก็ ให้คำอะไรเพิ่มเติมนะครับ คือสมมติว่าเพื่อนๆมีทุเรียน ก็จ่ายกลไกแบบของผม จ่ายดีได้จ่ายดีมีประโยชน์แล้วสะดวกแล้วก็คือโอนเข้าบัญชีผม100 บาท ก็ถือว่าซ่อนออนไลน์ หรือว่า ใกล้ออนไลน์นะครับเพื่อนก็100 บาทเรียนรู้ได้ก็คือ อยู่การใช้งานก็คือไอเดียผมยาวนานนะครับสมมติว่าทุเรียนก็ เปิดซื้อ100ก็ใช้งานได้ยาวนาน ในตัวก็กระตั้งก็เหมือนกัน ก็ผมว่าใกล้แบบนี้ก็ดีนะครับผมใกล้แบบกว้างๆ ให้ เปิ่นๆได้ประโยชน์กันบุ่งควางเลยนะครับ โอ้ผลไม้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้ก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ100 บาทเรียนรู้ได้ เดี๋ยวเปิ่นก็ใจว่า100 บาทต่อเดี๋ยวมันอิดเดียว ผมใกล้กับคนจำนวนมากนะครับ ก็ผมตั้งความหวังว่าใน นับจากนี้ไปก็ประมาณนับไปจากนี้ไป5 ปีก็ ผมก็ตั้งความหวังว่าเปิ่นๆโอนให้จักแสนคนผมก็พอได้มีทุนการศึกษาเด็กแล้วนะครับ ก็ผมหวังในจุดนั้นแต่ว่าผมขายจำนวนน้อยแต่ว่าขายคนจำนวนมากนะครับ ก็ถือว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รวมกันทางประเทศนะครับ คือ เหมือนยกตัวอย่างว่ากระตั้งก็คือ ปลูกปัก ก็ มีกินกันทุกครัวเรือนนะครับมีกินมีจ่ายมีค่ายแบ่งปันกัน ก็ ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักประมาณสัก3-4 วันผมก็ต้องบอกหน้ากลองคุยเรื่องนี้กัน สักพักนะครับแต่ว่านี่ช่วงนี้ก็ไม่ไกลพร้อม ก็เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน ก็ฝากกดติดตามนะครับ ก็บอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะครับนะ อาชีพเสริมอาชีพหลัก นวัตกรรมไม่โอ้ผลไม้ไปตั้งประหยัดน้ำเพื่อนเตยอย่างว่างนะครับเพื่อนเตยยกตัวอย่างกระตั้งก็คืออย่างว่างทางประเทศนะครับเพราะว่านี่คือเจ้าเด็กก้องไต้นะครับ คือ ในส่วนเหลืองกระซิกกับหรือกระซิกก็เป็นเจ้าของรวมกันก็คือ ผมเป็นคนออกแบบนะครับไม่ใช่ว่าหลอกเลียนแบบใครเข้ามานะครับก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็ผลิตก็ใช้ขาค่ายกันได้เลยก็แต่นี้ก่อนนะครับนะคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับทุกใจกดติดตามเลย ก็เพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็คลิปนี้ตอนนี้นะครับนะสวัสดีครับ